กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีกสองครับ เช่นเคยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกแบบนี้ครับ ก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับ โดยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผม ก็ไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกสองในสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด ครับ เรามาดูผลการแข่งขันของทั้ง สาม วันกันก่อนเลยครับ เริ่มต้นที่วันศุกร์ที่ สิบแปด เมษายนครับชลบุรี FC เปิดบ้านเอาชนะพัทยายูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อศูนย์ วันเสาร์ที่ สิบเก้า ครับมีเตะด้วยกัน สาม คู่ คู่แรกชัยนาทฮอร์นบิลเปิดบ้านเอาชนะจันทบุรี FC ไป ห้า ประตูต่อสอง คู่ต่อมาตราด FC เปิดบ้านเอาชนะนครศรียูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อศูนย์ คู่ต่อมาบางกอก FC เปิดบ้านเอาชนะสุพรรณบุรี FC ไป สาม ประตูต่อสอง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ครับมีเตะด้วยกัน สี่ คู่ คู่แรกแพร่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับอยุธยายูไนเต็ดไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ คู่ต่อมาลำปาง FC เปิดบ้านเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คู่ต่อมาเกษตรศาสตร์ FC เปิดบ้านเสมอกับโปลิศเทโร FC ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และคู่สุดท้ายครับมหาสารคาม เอส บี ที FC เสมอกับพลังการ FC ไป สอง ประตูต่อสอง ทำให้สรุปตารางคะแนนไทยลีกสองในสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่หนึ่งชลบุรี FC แข่ง สามสิบเอ็ด นัดผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบห้า มี หกสิบ คะแนน อันดับที่สองแพร่ยูไนเต็ดแข่ง สามสิบเอ็ด นัดผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบสาม มี ห้าสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่สามอยุธยายูไนเต็ดแข่ง สามสิบเอ็ด นัดผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบสาม มี ห้าสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่สี่พลังการ FC แข่ง สามสิบเอ็ด นัดผลต่างประตูได้เสียบวก สิบเจ็ด มี ห้าสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ห้ามหาสารคาม เอส บี ที FC แข่ง สามสิบสอง นัดผลต่างประตูได้เสียบวก ห้า มี สี่สิบแปด คะแนน อันดับที่หกลำปาง FC แข่ง สามสิบเอ็ด นัดผลต่างประตูได้เสียบวก เก้า มี สี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่เจ็ดเกษตรศาสตร์ FC แข่ง สามสิบเอ็ด นัดผลต่างประตูได้เสียบวก ศูนย์ มี สี่สิบห้า คะแนน อันดับที่แปดบางกอก FC แข่ง สามสิบเอ็ด นัดผลต่างประตูได้เสียลบ สี่ มี สี่สิบห้า คะแนน อันดับที่เก้านครศรียูไนเต็ดแข่ง สามสิบเอ็ด นัดผลต่างประตูได้เสียลบ สอง มี สี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับที่สิบเชียงใหม่ยูไนเต็ดแข่ง สามสิบเอ็ด นัดผลต่างประตูได้เสียลบ เจ็ด มี สามสิบเก้า คะแนน อันดับที่สิบเอ็ดศรีสะเกษยูไนเต็ดแข่ง สามสิบเอ็ด นัดผลต่างประตูได้เสียลบ สิบเอ็ด มี สามสิบแปด คะแนน อันดับที่สิบสองจันทบุรี FC แข่ง สามสิบเอ็ด นัดผลต่างประตูได้เสียลบ สิบ มี สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่สิบสามโปลิศเทโร FC แข่ง สามสิบเอ็ด นัดผลต่างประตูได้เสียลบ สิบเอ็ด มี สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่สิบสี่พัทยายูไนเต็ดแข่ง สามสิบเอ็ด นัดผลต่างประตูได้เสียลบ หนึ่ง มี สามสิบห้า คะแนน อันดับที่สิบห้าชัยนาทฮอร์นบิลแข่ง สามสิบเอ็ด นัดผลต่างประตูได้เสียลบ สิบสี่ มี สามสิบสอง คะแนน อันดับที่สิบหกตราด FC แข่ง สามสิบเอ็ด นัดผลต่างประตูได้เสียลบ สิบสาม มี สามสิบสอง คะแนน และอันดับที่สิบเจ็ดสุพรรณบุรี FC แข่ง สามสิบเอ็ด นัดผลต่างประตูได้เสียลบ ยี่สิบเก้า มี ยี่สิบสอง คะแนน และตามด้วยโปรแกรมการแข่งขันนัดสุดท้ายของไทยลีกสองครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ครับมีเตะด้วยกันทั้งหมด แปด คู่ครับ จะเตะพร้อมกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาครับผม คู่แรกพัทยายูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับศรีสะเกษยูไนเต็ด คู่ต่อมาพลังการ FC เปิดบ้านต้อนรับลำปาง FC คู่ต่อมาจันทบุรี FC เปิดบ้านต้อนรับตราด FC คู่ถัดมาโปลิศเทโร FC เปิดบ้านต้อนรับชัยนาทฮอร์นบิล คู่ถัดมาสุพรรณบุรี FC เปิดบ้านต้อนรับชลบุรี FC คู่ถัดมานครศรียูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับเกษตรศาสตร์ FC คู่ถัดมาเชียงใหม่ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับแพร่ยูไนเต็ด และคู่สุดท้ายครับอยุธยายูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับบางกอก FC ก็ผ่านไปแล้วครับผมกับไทยลีกสองในสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด ครับ ก็สัปดาห์นี้ลงช้าเป็นหนึ่งวันแอดก็ขออภัยด้วยครับผม ครับเช่นเคยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกแบบนี้ครับ ก็อย่าลืมสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่ในสัปดาห์สุดท้ายของไทยลีกสองครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ